อากาศดีมากทุกคน มาปิกนิก วันนี้มาปิกนิก เอาเก้าอี้มาเอง ตั้งเก้าอี้ตั้งแคมป์ตรงนี้เลย แล้วก็จอดรถไว้ตรงข้างถนน แล้วก็นั่งมองทะเล ต้นไม้ร่มรื่นมากทุกคน บรรยากาศดีนี่ หาดแม่รำพึงนะคะ ด้านซ้ายมือก็จอดรถได้นี่มีร้านกาแฟ ร้านส้มตำ ร้านผลไม้ มีคาเฟ่ตรงนั้น เดี๋ยวนั่งดูคลื่น คนเขาก็มาปิกนิกกันนะ เป็นกลุ่มๆนั่งตรงไหนก็ได้ เนี่ยทุกคน น่ากินอยู่เด้อ เนี่ยส้มตำ กินส้มตำกับวิวทะเล โอ้ย สุดยอด มาพักผ่อน ต้องมานะ เพราะว่ามันไม่ต้องเสียค่าที่นั่งอ่ะ ถ้าเราไปนั่งเป็นเก้าอี้ชายหาดอ่ะ ที่เขาวางไว้อ่ะ มันตัวละ20 ถึง 40 บาทเนาะ 20 บาทอ่ะเธอ แล้วมันได้แต่ตรงนั้นน่ะ แล้วต้องสั่งอาหารเขามันก็แพงใช่ปะแต่เรามาอย่างเงี้ย เราซื้ออะไรกินเล่นๆขำๆมาพักผ่อน อากาศดีมากๆเลยทุกคน แล้ววันนี้นะ จะบอกว่าคลื่นน่ะ สวย น้ำใสออกเขียวๆนะ นู่น รับลม มีความสุขมาก เดี๋ยวขอตัวกินส้มตำก่อนจ้ะทุกคน มานี่ลูกมานี่ อ่ะ ลูกกินนะ อ่ะมาเร็ว มาเร็วมา อ่ะมาเดินมา มากินเลย กินเลย เอาข้าวมาให้น้องนะคะ หิวเลยเหรอ กินให้หมดเลยนะ เอาหนูจะห่วงทำไม
แบ่งให้เขากิน
แบ่งเขากินสิลูกหนูก็มีตั้งเยอะเนี่ยอันเนี้ย ข้าวน้องมีอาทุกคน มีอาก็ห่วง ร้องอีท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 เนี่ย ฮะก็แบ่งกันสิลูก หนูว่ามีเยอะเลยที่บ้านน่ะ นะ อันนี้ถุงลูกกันเนี่ย ข้าวลูกนั่นแหละ เนาะแบ่งกัน เนี่ยเราก็นั่งตรงนี้นะ เนี่ยน้องก็กินตรงโน้น นู่นแหละน้องกินอยู่ตรงโน้น มีอาก็ห่วง